สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกมากาเร็ตสีม่วงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกมากาเร็ตของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย จะเป็นรูปทรงแฉกๆแบบนี้นะคะ มองด้านข้างจะเป็นแบบนี้ และนี่ก็คือด้านหลังของเขาค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เป็นเบอร์ 2เราจะใช้เป็นสีม่วงขอบทองค่ะ ตัดออกมา 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะคะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมแบบนี้เลยทั้ง 2 ด้านค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่องนะคะ จากนั้นจะรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันแบบนี้ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นขอบทองค่ะ เดี๋ยวเราจะพับลงมานะคะ ประมาณ 10 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะบีบให้เป็นรอยเลย เดี๋ยวเราจะมาทำฐานสีกันค่ะ หยิบออกมา 2 เส้นก่อน ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้ เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่ 1 ค่ะ เส้นนี้เส้นที่ 2 จะเอาเส้นที่ 2 นี้คล้องไปที่เส้นที่ 1 ต่อไปนะคะ เส้นที่ 3 ค่ะ เราจะเอามาคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 แบบนี้นะคะ และเส้นที่ 4 ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่ 1 ค่ะ นี่นะคะ ลอดช่องไปเลย จากนั้นนะคะก็กางริบบิ้นนะคะ ให้เป็นช่องแบบนี้ แล้วเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ที่อยู่ด้านนอกค่ะ ให้เข้ามาอยู่ด้านในของเส้นที่ 4 นี่นะคะ พออยู่ด้านในแล้วเราก็ดันริบบิ้นเข้าไปแล้วดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่แบบนี้เห็นไหมคะ จะมีด้านสั้นและด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นก่อน โดยจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นข้างขวานะคะ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบนนะคะ และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องนี้เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ต่อจากนั้นจะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง 4 ด้านค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาสอดตามช่องนะคะ เป็นการเก็บริบบิ้นอีกรอบค่ะ นี่ค่ะ จะเก็บแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง และจะใช้ริบบิ้นเส้นด้านบนค่ะ เป็นเส้นแรกในการพับ ดึงริบบิ้นมาด้านล่างนะคะ หรือถ้าหันทางนี้ก็เป็นด้านขวามือนะคะ แล้วก็บิดเกลียวมาด้านหน้า ต่อจากนั้นจะเอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้านับจากด้านบนของเขาก็คือช่องที่2ค่ะ ทีนี้ก็เสียบเลย ตอนแรกก็จะเป็นกลีบแบบนี้นะคะ จะดูยังไม่เป็นกลีบเท่าไหร่ ต่อไปเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ ดึงไปด้านขวานะคะ แล้วก็ม้วนเกลียวมาด้านหน้า เอาตรงปลายหรือตรงต้นของเขานะคะ เสียบเข้าไปข้างในกลีบแรกค่ะ และตรงนี้ก็เสียบในช่องถัดไป เห็นไหมคะ เขาจะกลีบเขาจะซ้อนๆกันนะคะ กลีบที่2จะซ้อนกลีบที่1เห็นไหมคะ ต่อไปเส้นที่3นะคะ ตัวนี้ก็ให้ซ้อนลงไปข้างล่างค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้ก็ม้วนเกลียวมาด้านหน้านะคะ แล้วก็เสียบในช่องถัดไป เขาจะเป็นกลีบซ้อนกลีบค่ะ ต่อไปพอเส้นที่4นะคะ ดึงมาเหมือนเดิมนะคะ ซ้อนลงไปข้างล่าง ทีนี้ช่องของเขาจะอยู่ด้านหลังหรือด้านล่างของกลีบที่1ต้องขยับกลีบที่1มาแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องด้านล่าง เห็นไหมคะ ขยับนิดนึงค่ะ เสียบเข้าไป อันนี้ก็เป็นโปรยทานดอกไม้แบบง่ายนะคะ ซึ่งทำไม่ยากแล้วก็ใช้เวลานิดนึงก็ได้เป็นรูปทรงของดอกไม้แล้ว ทีนี้ก็จัดรูปทรงของเขาให้สวยงามค่ะพอดูว่าจัดสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บด้านหลังตรงนี้ยังไม่สวยเดี๋ยวขอทำอีกทีค่ะ ดึงให้เข้าเท่ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะหันด้านหลังค่ะ มาเก็บริบบิ้นส่วนที่เกินที่ยาวนะคะ ทั้ง4ด้าน เขาจะมีช่องทั้ง4ช่องเลยค่ะ ก็เก็บไปตามช่องเลยต่อจากนั้นค่ะก็จะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ก็จะได้ดอกมากาเร็ตสีม่วงนะคะ สวยงามน่ารักมากๆ และก็พับไม่ยากด้วยค่ะ จะเป็น รูปแบบดอกไม้เล็กๆนะคะ น่ารักมากเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ